สวัสดีครับเพื่อนวัยรุ่น Racespec นะฮะกับ Racespec wheel เพื่อนแท้คนรักรถนะฮะวันนี้เพื่อนๆอยู่กับพี่ดีมใน อี พี พิเศษครับวันนี้พี่ดีมจะพาเพื่อนๆรับชมรถที่เรียกได้ว่ากระแสร้อนแรงที่สุดในชั่วโมงนี้นะฮะนั่นก็คือ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบสอง ครับบอกเลยว่าโอ้โหมันเป็นรถที่ฮอต มากๆในชั่วโมงนี้ครับเดี๋ยวเรามาชมว่า รถคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างบอกเลยว่าโคตรว้าวครับผม
มางาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง เราจะพลาดคันนี้ไม่ได้ครับ คันนี้ไม่ธรรมดาเป็น Ford Ranger Raptor ครับ เพื่อนๆ ฟังดีๆ มันคือรถกระบะพันโหดครับ ให้กำลังแรงม้ามหาศาลเกือบ สี่ร้อย แรงม้าครับ โอ้โห เจ้า Raptor คันนี้นะฮะ มีการปรับปรุงนะฮะ ปรับโฉมครับ ด้วยแชสซีเดิมนั่นแหละ อาจจะเรียกว่า minor change ก็ได้ แต่ว่าแต่งหน้าทาปากมาใหม่พร้อมยัดเครื่อง วี หก Twin Turbo ให้กำลังแรงม้า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวครับ กับแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร บอกเลยว่ามันก็คือรถสปอร์ตในคราบรถ โฟร์ บาย โฟร์ เพิ่งเคยเห็นรถที่ทำตลาดในเมืองไทยที่เป็นรถแบบกระบะยกสูงแบบนี้ที่มีกำลังแรงม้าเยอะมากๆแบบนี้
สำหรับเจ้า Raptor คันนี้นะฮะ เครื่องยนต์ที่ให้มาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost วี หก สามจุดศูนย์ Twin Turbo ครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดมหาศาลที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรครับผมเรียกได้ว่าโหดสะใจมากๆครับ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ส่วนท่อไอเสียนะฮะ ให้มาได้แบบแหมสะใจวัยรุ่นมากๆครับผม เพราะว่าท่อเนี่ยสามารถปิดเปิดวาล์วและก็เลือกเสียงได้ สี่ รูปแบบด้วยกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเงียบ normal โหมดสปอร์ต แล้วก็บาจาโหมดครับ เหมือนแบบระบบท่อตรงเลยนะฮะ ส่วนทางด้านช่วงล่างนะครับ จัดเต็มมาให้ด้วยโช้คอัพจากค่าย Fox ครับแบบ Live Valve นะฮะ Normal Internal Bypass ขนาด สองจุดห้า นิ้ว ปรับได้แบบ Real Time นะครับ ซึ่งโช้ค Fox รุ่นนี้พัฒนาร่วมกับ Ford Performance ครับผม น้ำมันหล่อลื่นมีส่วนผสมของเทฟลอนครับ ลดการเสียดสีได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ รถคันนี้นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ four wheel drive full time นะครับ โหมดการขับขี่นะฮะ เลือกได้หลากหลายถึง เจ็ด รูปแบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด normal โหมด sport โหมด slippery โหมด rock หรือจะเป็นโหมด mud and rut โหมด sand แล้วก็โหมดบาจานะฮะ
ไม่แค่นี้ครับผมนะฮะ ในสนธิราคาของมันเนี่ย ไม่ข้าม สอง ล้านบาทครับ เรียกได้ว่าเขาทำค่าตัวออกมาได้แบบ เฮ้ย บอกเลยว่าจองกันยาวแน่นอน ผมว่าน่าจะเป็น Ranger ที่แบบขายดีมากๆ ในสนธิราคานะครับ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
ส่วนล้อเนี่ยบอกเลยว่านะฮะเขาให้มาเนี่ยเผื่อสำหรับนะฮะคนที่อยากมาอัปเกรดนะฮะ อย่างแน่นอน แอบขายของไว้ในคลิปด้วยเลยนะฮะ ล้ออัลลอยนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ เชื่อได้ว่าถ้าเพื่อนๆมาเปลี่ยนเป็นล้อขนาด ยี่สิบ จะต้องหล่อดุดันสมกับรถแน่นอนครับผม ยางที่ให้มาเนี่ยเป็นยาง All Terrain จากค่าย BF goodrich รุ่น เค โอ ทู ครับ ตอบโจทย์การใช้งานครอบคลุม แต่ว่าถ้าอยากหล่อก็ต้องขยับนะจ๊ะ
โจทย์การใช้งานของเขาคือน่าจะเอาไว้ลุย ลุยโดยเฉพาะครับ ไปได้ทุกที่แน่นอนครับ ม้าเยอะขนาดนี้
รถคันนี้นะฮะมาด้วยชุดมาตรวัด Full Digital นะครับ ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วครับ จอกลางทัชสกรีนแนวตั้ง ซึ่งเรียกได้ว่าหล่อมาก ๆ ครับ ขนาด สิบสอง นิ้วครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยครับ และมีลำโพงมากถึง แปด ตำแหน่งด้วยกันครับผม
เอามาดูกันที่บั้นท้ายครับผม นี่ฮะโลโก้ Raptor เนี่ย ชัดเจนครับมาดูฝาท้าย เฮ้ย เบามากดีมากครับเพราะปิดไม่ยากฮะเดี๋ยวดูท่อหน่อยดูท่อท่อออกคู่ครับผม เรียกได้ว่าซื้อรถคันนี้เนี่ย ผมเนี่ยไม่ต้องขายของกันเลย <laughs> นะฮะโช้คช่วงล่างนะครับ ล้อยางที่ให้มาเนี่ย พร้อมใช้งานได้เลย มันคือพระเอกของงานในวันนี้แน่ ๆ ครับโอ้โหด้วยความที่เนี่ย สื่อนะฮะหลาย ๆสำนักเนี่ยสนสนใจมาก ๆ ครับ
อันนี้เป็นเพียงแค่สเปคคร่าวๆที่พี่ดิมพามาชมกันนะฮะ ใครที่อยากจะไปชมตัวจริงตอนนี้ก็รีบไปชมที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง กันได้นะครับผม ส่วนถ้ารถคันจริงมาเมื่อไหร่นะฮะ มีโอกาสดีๆ พี่ดิมจะไปรีวิวแบบจัดเต็มให้อย่างแน่นอนครับ ยังไงฝากแฟนช่องกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ดิมด้วยครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ